ชุดที่ 37 คำศัพท์จีนในชีวิตประจำวัน คำบอกลักษณะ 形容词 20 คำ 1. 大 ใหญ่ 2. 小 เล็ก 3. 多 มาก 4. 少 น้อย 5. 长 ยาว 6. 短 สั้น 7. 高 สูง 8. 低 ต่ำ 9. 快 เร็ว 10. 慢 ช้า 11. 新 ใหม่ 12. 旧 เก่า 13. 热 ร้อน 14. 冷 เย็น 15. 美丽 สวย 16. 漂亮 น่ารัก สวย 17. 干净 สะอาด 18. 脏 สกปรก 19. 开心 ดีใจ 20. 难过 เสียใจ